ลงไปนิ่งแล้วเป็นการพายชิงถ้วยพระทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬตรงกับวันอาทิตย์ที่แปดในวันนี้
คู่นี้มีความหมาย
ลงไปแล้ว ลงน้ำแดง ในนามพรสวรรค์ดาลอง
ออกมาแล้ว
เอาละโว้ยเมื่อกรรมการยิงปืน เอ็ม สิบหก ขึ้นฟ้าเสียงดังปุ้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 งเรือคู่นี้ชิงถ้วยพระราชทานเอาละโว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรสวรรค์พรสวรรค์นาลองอยู่ล่องน้ำแดงต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทพายบทพายเปลี่ยนกันเรือดีล่องน้ำน้ำเงินล่องเรือดีเรือดีล่องน้ำน้ำเงินน้องนาวินน้องนาวินสายแววสายแววไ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 วกดไปพายกดไปพายเอาละครับหัวเรือทั้งคู่สูสีสูสีดูสิว่านาลองแซงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยจะได้หรือไม่ได้กันเจอกันเจอกันจุยกันใจกันแน่นอนน้ำกระเด็นกระจายไปปล่อยปุ้นเอาแล้วไว้ต่อขันต่อไปสนใจกันชิงชนะเลิศปีนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปดูกันต่อไปดูกันต่อไปเอาละวะมายาวๆใครจะชิงคอก่อนยังไม่เคาะยังไม่เคาะลากยาวๆปีมา
ระยะสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรเอาด้วยเป็นการพายชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาด้วยหน้าเทศบาลตำบลบึงกาฬหน้าเทศบาลตำบลหอคำแห่งนี้ดูที่ว่าใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ใครจะได้ครองถ้วยพระราชทานในสนามแห่งนี้ต่างคนต่างพายต่างคนพรสวรรค์พรสวรรค์พรสวรรค์นาล้องพรสวรรค์นาล้องกับน้องนาวินน้องนาวินแววสายแววไวไวสายแววไวไวไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้กันแล้วเว้ย
ดูกันตอนต่อไปเข้าสู่ระยะทำการฟังทางนี้พี่น้องสองบบบสองบบบเราฝั่งนี้เอาละครับต่างคนต่างพายเรือดีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกดไปพายกดไปพายพรสวรรค์พรสวรรค์นาน้องพรสวรรค์นาน้องไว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 หนีอยู่หรือสวรรค์หนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละเว้ยหนีพ้นไม่พ้นขนาดนี้เอาละไหวไหวหนีไหวไหวเอาละไหวไหวหนีไหวไหว
หนี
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 เข้าเส้นชัย ขอเสียงปรบมือ โอ้โห สุดยอด สุดยอดทั้งผู้ชม ผู้จัดผู้ใจ ผู้เชียร์ นะก็เป็นอันว่า ร่องน้ำน้ำเงินเนาะ น้องมาวินสายแววไวๆครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติในปีนี้คู่นี้ทำการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยผลการแข่งขันคณะกรรมการตัดสินให้กับเรือล่องน้ำน้ำเงินน้องนาวินสายแวว
เป็นฝ่ายชนะเนาะ
ไวๆเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้ครองแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองครับพี่น้องในปีนี้รองอันดับหนึ่งก็ในนามเรือนี้ของพรสวรรค์นาร้องครับ